สวัสดีครับพี่น้องชาวด้วงครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการ เติมอาหารรอบที่2นะครับ ในแบบฉบับ ของพ่อน้ำปั่นบ้านด้วงสาคูจันทบุรีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ แล้วก็เติม อาหารรอบ2ซึ่ง พ่อแม่พันธุ์ก็ยังไม่ได้เอาออกก็มีตายมั่งฮะ ก็คงจะตายเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็น แม่พันธุ์รอบ2แล้ว ซึ่งก็ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่เหลือเลย หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งก็ตาย ตายแล้วก็ แหวก แต่อย่างนี้หน้าอาหารนี้โอเคเลยนะ หน้าอาหารอย่างนี้โอเคเลย เนี่ย ถือว่าหมด เนี่ย ด้วงติดเยอะอยู่ครับ พ่อแม่พันธุ์
มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ
อืม
เกี๊ยวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก็คงจะตายหมดเนี่ย อาจจะเหลือประมาณตัว2ตัว เวลาแหวกผมก็จะแหวกแค่นี้ อายุ10วัน15วัน ตอนนี้ทางฟาร์มพ่อน้ำปั่นบ้านด้วงสาคูก็ไม่ได้ใช้สาคูนะครับ <laughs> ใช้กากมัน เลยไม่รู้จะเป็นการเรียก ด้วงกากมันหรือเปล่า <laughs> โอเค สุดท้ายก็เหลือ2ตัว ก็ไม่หาแล้วครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เนี่ย แล้วก็ เก็บไว้ ในการมาอย่างนี้ ซึ่งในนี้ก็จะมีจาวนะครับ แถวนี้ มีจาว ซึ่งเป็นผลในของลูกมะพร้าวนะครับ เนี่ยเป็นผลในของลูกมะพร้าว <laughs> วันนี้โชคดีได้มา โชคดีนี่ไม่ใช่โชคดีของด้วง โชคดีของผมเอง เพราะผมไม่ได้กิน มาตั้ง จะ40 ปีแล้ว ซึ่งอาหารในการเติมของเรานะครับ ในแบบฉบับของพ่อน้ำปั่นบ้านด้วงสาคู ตอนนี้ก็จะมีกากมัน แล้วก็ผสมมันโม่เข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มแป้งให้เขา มีอาหาร สำเร็จนะครับ ซึ่งผมจะใช้อยู่ที่ประมาณอาหารสำเร็จ ประมาณ2ขีดถึง3ขีด แก้วหนึ่งอะ ประมาณแก้วหนึ่ง แก้วเนี้ย ประมาณนี้ แล้วก็ กากมันผสมกับ มันโม่หยาบนะครับ รวมแล้วประมาณ5ขีด ผสมน้ำเข้าไปครับ2ลิตร3ลิตร แล้วก็แช่ไว้ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้คืนหนึ่งและที่ขาดเลยไม่ได้ณ เวลานี้นะครับทาง ฟาร์มเรา ใช้ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ EM นะ หันมาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว ซึ่งผล ออกมาน่ะในการใช้ ก็ดีนะดี ทัดเทียมกันนะครับทัดเทียมกัน จะดีกว่าด้วยซ้ำไป แต่อีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเราสามารถขยายได้มันจะประหยัด มากกว่าฮะประหยัดมากกว่าการ ขยายจุลินทรีย์นะครับ ทุกขยาย EM นะครับตัวนี้จะประหยัดกว่า สียิ่งแดงยิ่งดีครับแบบนี้ ซึ่งบอกปริมาณเลย ซึ่งก็จะใช้อยู่ที่ว่า3ช้อนนะครับ3ช้อนแกง หรือ3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10ลิตรนะครับ ประมาณนี้เท่านั้นเอง และขวดนี้ก็ใช้ได้นานเลย ขวดนี้ใช้ได้นาน ถ้าจะเปรียบเป็นกี่กรัมมาก็เป็นร้อยนะครับอย่างเงี้ยขวดนี้ เสร็จสับแล้วเราก็เปิดมาเก็บพ่อแม่พันธุ์ออก เราก็ ตักอาหารใส่เลยครับเพราะวันนี้เป็นรอบสองไม่ต้องคว่ำนะครับ ของพ่อน้ำปั่นนี้จะ ใส่แค่กระบวยเดียวเนี่ยที่ตักน้ำแข็ง อันใหญ่เนี่ยเท่านั้นเองรอบสอง แต่ถ้าอาหารดูแล้วเปลือกมะพร้าว มันยังเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยเวลาก่อนครบ15วันยังเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ ผมก็ยังไม่เติมนะครับยังไม่เติม ก็จะมาเติมอีกทีก็อีก5วันหลังจากนั้นอีก5วันผมก็จะมาเติมแต่เมื่อกี้ที่ให้ดูหน้าอาหารแล้วกากมะพร้าวแบบนี้ 70% มันยุ่ยแล้วนั่นก็ถือว่าด้วงดกหรือไม่งั้นด้วงก็โตมากแล้วด้วยโตมากพอที่จะแทะอาหารได้เยอะแยะแล้ว กินอาหารได้เยอะแยะแล้วก็เติมไปเท่านี้ก่อน นะครับ แล้วก็มาอีก10วัน ไม่เกินนะครับ อีก10วันผมจะจัดการเอา เติมอาหารรอบที่3นะครับในรอบนี้เป็นรอบที่อันนี้เป็นรอบที่2นะครับ อันนะครับ รอบที่2แล้วก็ เท่านี้ครับแบบฉบับของพ่อน้ำปั่นบ้านด้วงถ้าเกิดว่านั้นก็เติมน้ำอีกหน่อยนึง ถ้าแห้งไปเติมนิดเดียวครับ เติมนิดเดียว เติมนิดเดียว โอเคงั้น เสร็จสับแล้วนะครับนี่ก็ปิดฝาเลย มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เราก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย